ลิลลี่เปลี่ยนไปแทบจำไม่ได้ สวยจนโดนทักเหมือนจอยศิริลักษณ์ล่าสุดลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ ช่างแต่งหน้ามือทองน้องฉัตร บะโฉมให้เป็นสาวสะพรั่ง ต้องบอกเลยค่ะว่าสิ้นสุดการรอคอยและอลังการสมฐานะจริงๆ เมื่อศิลปินนักร้องชื่อดังแดนสตออย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเข้าพิธีแต่งงานยิวฉัตรมงคลอย่างยิ่งใหญ่ไม่น้อยหน้าใคร โดยทั้งคู่นั้นได้ถือฤกษ์ดีในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เข้าพิธีวิวาห์ณทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั้นได้ระบุโพสต์ข้อความว่า ตอนนี้ต้องขอกราบอภัยเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แฟนคลับหลายๆท่าน ที่ทักข้อความมาอยากร่วมแสดงความยินดีงานแต่งงานยิวเจน ในพิธีตอนเช้าของวันที่ สิบเอ็ด ที่ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น เนื่องจากสถานการณ์ในช่วงนี้เราจำเป็นต้องจัดงานแบบจำกัดจำนวนแขกในงาน จึงไม่สามารถเชิญทุกท่านมาร่วมงานได้ หวังอย่างยิ่งว่าจะได้รับความเข้าใจจากทุกท่าน ไว้สถานการณ์นี้ขึ้นแล้วคงได้เจอกันที่หน้าเวทีนะคะ และในส่วนของงานเลี้ยงเย็นของวันที่ สิบสอง ที่จัดขึ้นที่โรงแรมสุสีธานี จังหวัดกระบี่ก็จำเป็นต้องจำกัดจำนวนอีกเช่นเดียวกัน จึงสามารถเข้าร่วมงานได้เฉพาะผู้ที่มีรายชื่อเท่านั้น ทั้งนี้ทางเราขอขอบคุณทุกท่านด้วยใจจริง ที่อยากจะมาร่วมแสดงความยินดีกับทางเรา และทางเราเองก็รู้สึกเสียดายที่ไม่สามารถเชิญทุกท่านได้ จึงขออภัยมาณที่นี้นะคะ และล่าสุดต้องบอกว่าได้สร้างความฮือฮาไม่น้อย เมื่อน้องสาวคนสวยอย่างลิลลี่เลิกทั้งคุยทั้งอำเภอเซอร์ไพรส์สะบัดโฉมในงานแต่งงานพี่สาวเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่น เป็นสาวเต็มตัวจนจำแทบจะไม่ได้เลยล่ะค่ะ ซึ่งการเนรมิตโฉมครั้งนี้ก็ได้ช่างแต่งหน้ามือทองอย่างน้องฉัตรมาสะบัดโฉมเปลี่ยนลุคให้กลายเป็นสาวสะพรั่ง โดยได้ระบุข้อความว่าน้องลิลลี่ได้หมดท่าสดชื่น หลังจากภาพแพร่สะพัดในโซเชียล ชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น ชื่นชมในความสวยที่โดดเด่นไม่ได้เห็นกันง่ายๆ จนชาวเน็ตบางรายถึงเข้ามาชมว่าสวยเหมือนจอยศิริลักษณ์เลยทีเดียวลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นเป็นชื่อที่ใช้ในวงการบันเทิง โดยเธอมีชื่อจริงว่านารีนาเชื้อแหลม ปัจจุบันเธออายุได้ สิบหก ปีแล้ว โด่งดังจากเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว เพราะว่าเพลงนี้ฮอตฮิตเสียจนมียอดวิวใน ยูทูป สูงถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านครั้งภายในระยะเวลาไม่ถึง สอง สัปดาห์ แม้จะยังไม่ค่อยได้เห็นเธอออกมาแสดงสื่อข่าวใหญ่มากนัก แต่ลิลลี่ก็มีงานโชว์ตัว งานแสดงในท้องที่ภาคใต้แบบไม่ขาดสายเลยแหละค่ะ